สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แซก็มากับรถ Volkswagen Caravelle ค่ะ แต่ว่าคันนี้เขาจะแตกต่างจากทุกคันที่แซเคยทำรีวิวมาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนั่นเองค่ะ ที่ทาง Volkswagen เนี่ยให้เกียรติThaiyarnyonนะคะ ที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย Volkswagen มาอย่างยาวนาน ด้วยการตั้งชื่อรุ่นว่า Thaiyarnyon Caravelle สองจุดศูนย์ T หกสิบเก้า นั่นเองค่ะ เออ body ด้านนอกของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเหมือนกับตัว T หก เลย สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ตัวเบาะค่ะ แล้วก็ระบบ Infotainment ต่างๆในรถนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle T หกสิบเก้า สีดำ Deep Black Pearl Effect ปีผลิต สองพันสิบเก้า รถออกจากศูนย์เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ออกที่โฟล์คพระรามเก้า รถเป็นรถมือแรกวิ่งไปเพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น มีคู่มือกุญแจครบ รถมีการเข้า service ตามระยะ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ราคาออกห้างตอนนั้นจะอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พอมาเป็นมือสองจะตั้งราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น รถสามารถจ่ายไฟแนนซ์ได้ค่ะ
ค่ะก็ก่อนที่จะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ ก็พามาดูประวัติ service ของรถคันนี้กันเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะรถวิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลแล้วแบบประวัติ service เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ค่ะ เขาออกจากศูนย์ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาด้วยแพ็กเกจฟรี maintenance นะคะ สามปี เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ แล้วก็ตามปกติแล้วเนี่ยรถเขาจะต้อง service ที่ศูนย์ทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลใช่ไหมคะ ตามโปรแกรมดังนี้เลยนะคะเขาก็จะมีโปรแกรมต่างๆมาให้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลทำอะไรนะคะ สามหมื่น ทำอะไร สี่หมื่นห้าพัน ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็รถคันนี้ค่ะ เขามีการเข้า service ถึงแม้ว่ากิโลเขาอ่ะจะใช้ไม่ถึงก็ตามนะ แต่ด้วยระยะเวลาของเขาเนี่ยมันถึงที่จะต้อง service แล้วนะคะ เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยตามระยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน สามหมื่น โลนะคะ แล้วก็ สี่หมื่นห้าพัน กิโลค่ะ ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะหมดไอตัวแคมเปญตัวเนี้ยนะจะได้เอาไปเข้าศูนย์ที่พระรามเก้ามานะคะ เช็คระยะ หกหมื่น กิโลให้แล้ว ซึ่งเป็นแบบ หกหมื่น โลเนี่ยจะเป็น service ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ก็จะทำในส่วนของน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่องไปค่ะ แล้วก็จะมีกรองอากาศ ไส้กรองอากาศเครื่องนะคะ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเกียร์นะคะ ไส้กรองน้ำมันเกียร์ ทั้งหมดเนี่ยทำไปให้เรียบร้อยแล้ว และที่ดีงามกว่านั้นคือไซอะได้ทำการล้างระบบตู้แอร์ด้วย อันนี้คือต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะ แต่ว่าไซทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีล้างระบบแอร์นะคะ แล้วก็น้ำมันเบรกก็ได้ทำการเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าที่เอาไปใช้ต่อนะ ก็คืออีกหนึ่งปีค่ะ ค่อยเข้าไป service นะ หรือว่ากิโลที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ค่อยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะของเขานะคะ ที่ตามโปรแกรมของเขาอ่ะได้เลยนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปดูรถกันเลยดีกว่าค่ะ
พามาชมที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ จะคาดตกแต่งด้วยโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Volkswagen ขนาดใหญ่ ที่ทำให้ดูบึกบึนภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะมีตัวฉีดน้ำล้างไฟหน้าหรือ Headlamp Washer มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ค่ะ เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ไฟตัดหมอกด้านนั้นเนี่ยก็จะติดขึ้นมาด้วยนะคะ Park Sensor ด้านหน้าค่ะมีมาให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ล้อแม็กในรุ่น T หกสิบเก้า ตัวก่อน Minor Change เนี่ยจะใช้ลายเดียวกับตัว ที หก เลยค่ะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ภายในล้อจะมีดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อ รถเป็นรถขับล้อหน้าค่ะ ยางคันนี้นะคะใส่ของคัมโฮมา สเปคจะเป็น สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ยางเป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่บอดี้ด้านข้างแบบนี้เลย กระจกมองข้างค่ะปรับและพับเก็บไฟฟ้านะคะ ในส่วนของประตูเขาจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างค่ะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างไฟฟ้าด้วยนะ ทำงานควบคู่กันค่ะ ทำให้การก้าวขึ้นลงของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ เวลาที่เราจะเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดที่มือจับได้นะคะ กดที่กุญแจรีโมทได้หรือจะกดจากสวิตช์นะคะ ด้านหน้าตรงคอนโซลกลางฝั่งคนขับก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบบันไดไฟฟ้านะคะ เราสามารถที่จะกดปิดการทำงานได้จากสวิตช์ที่ใต้เบาะด้านข้างของคนขับได้เลยค่ะ มาดูท้ายรถกันบ้างค่ะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะคะ กระจกหลังตัดแสงไล่ฝ้ามาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหลังค่ะ ท้ายรถจะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ ว่าเป็นรถศูนย์ออกจาก Thaiyarnyon ส่วนขวามือค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกรุ่นว่าเป็น Caravelle นะคะ เครื่องยนต์ ที ดี ไอ หรือเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองค่ะ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เขาได้ติดตั้งกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำงานควบคู่ไปกับตัว Park Sensor ด้านหลังถึง สี่ จุดด้วยกันค่ะ ใต้ท้องรถนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ สำหรับคันนี้มีมาให้แล้วนะคะ ฝาท้ายเขาจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ เวลาที่เราจะเปิดนะ เราก็แตะไปที่ปุ่มตรงมือจับได้เลยนะคะ เขาก็จะทำงานให้กับเราอัตโนมัติค่ะ สำหรับ Caravelle นะคะ พื้นที่เก็บของเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าตัวเบาะหลังของเขาค่ะ สามารถที่จะเลื่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของให้กับเราได้นะคะ แล้วก็ในรุ่น T หกสิบเก้า ค่ะ เขาได้ออกแบบสลักการโยกให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะโยกนะ เราก็ใช้การโยกสลักสองข้างนะคะ พร้อมกันเลย แล้วก็ออกแรงดันได้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มนะคะ เป็นสวิตช์ไฟฟ้าสำหรับปรับเอนตัวเบาะแถวหลังสุดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะ เขาจะถูกเก็บไว้ใต้เบาะด้านข้างคนขับค่ะ เวลาที่เราจะปิดนะคะ ฝาท้ายก็แตะไปที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องดีเซล Common Rail Bi-Turbo ค่ะ สี่ สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดค่ะ สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลจะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด วินาทีค่ะ แบตเตอรี่ในรถเนี่ยจะมี สอง ลูกด้วยกันนะคะ แบตหน้าเครื่องทางศูนย์แนะนำให้ใช้เป็น ร้อย แอมป์ค่ะ แบตคันนี้ใช้ได้เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ห้องเครื่องสวยงามค่ะ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบ ตัวรถนะไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ค่ะ ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่ มิลลิเมตรค่ะ
พามาชมภายในของรถกันเลยค่ะ เบาะโดยสารตอนหน้าของเขาจะเป็นเบาะหนังสี grey beige นะคะ ลายจะเป็นลายรุ่นใหม่แล้ว จะไม่ใช่ diamond cut แบบเดิมแล้วนะคะ เบาะโดยสารตอนหน้าสามารถนั่งได้สามที่นั่งด้วยกันนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่งเลย ที่เท้าแขนนะคะมีมาให้ นะคะ แอร์แบ็กมีมาให้ค่ะ เบาะเขาจะเป็นเบาะปรับมือทั้งหมดนะคะ ทางด้านข้างของตัวเบาะก็จะมีช่องใส่ของนะคะ อยู่ทางด้านนี้มาให้ค่ะ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบ ตรงนี้ค่ะก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนมาให้ด้วย แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีสวิตช์นะคะ กระจกไฟฟ้าออโต้ขึ้นลงทั้งสองบาน ตรงนี้ใส่ของกระจุกกระจิกได้ แล้วก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่สำหรับคนขับมาให้ด้วยค่ะ ทางด้านหลังของเบาะคนขับเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บเราเตอร์ค่ะ เวลาที่เราจะแชร์อินเทอร์เน็ตในรถนะเซแนะนำแบบนี้ว่าให้ซื้อเป็นซิมเทพรายปีนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงนะ แล้วก็ใช้ได้ปีหนึ่งนะคะ เลือกความเร็วแบบสูงๆไว้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางจะแบบใช้ YouTube หรือว่าดูทีวีต่างๆ ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็จะได้ภาพไม่กระตุกนั่นเองนะคะ ส่วนด้านใต้ของเบาะด้านข้างคนขับตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงสามเหลี่ยมฉุกเฉินนะคะ กระเป๋าพยาบาล แล้วก็จะเป็นตัวเก็บตัวสวิตช์นะคะ บันไดข้างไฟฟ้าของเรานั่นเอง ตอนนี้จะเปิดใช้งานอยู่ เวลาที่เราเปิดประตูสไลด์เขาก็จะมีทำงานร่วมกับไอตัวบันไดข้างไฟฟ้าใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบไม่ชอบไม่อยากใช้บันไดข้างไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะมีสวิตช์ที่สามารถสั่งปิดได้นะคะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ เป็นเปิดปิดระบบไฟหน้าต่างๆนะคะ มีลูกกลิ้งปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์มาให้ค่ะ ทางด้านบนนะ ตัวบังแดดก็จะมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้านะคะ มีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วย ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ นี่นะคะ ไฟภายในห้องโดยสารค่ะ ก็จะมีไฟอ่านแผนที่นะคะ ซ้ายขวา แล้วก็ไฟในรถนะคะ ด้านหน้ามีมาให้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาจะติดครบทุกดวงเลยนะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ กระจกมองหลังนะคะ อาจจะดูแบบแปลกตาไปสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่า เออเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไปติดตั้งเพิ่มมานะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนั่นเองค่ะ เป็นจอ Touchscreen นะคะ ขนาด สิบสอง นิ้ว กล้องหน้าความละเอียด ทู เค กล้องหลังความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยค่ะ ปุ๊บ นะคะ เขาก็จะโชว์เป็นกล้องหลังแบบนี้นะคะ ภาพถือว่าคมชัดนะ มาพร้อมกับเส้นเลนคอยกะระยะให้กับเราด้วยค่ะ คือสามารถดูทั้งจอบนก็ได้ แล้วก็จอล่างก็มีเหมือนกันนะคะ สะดวกแบบไหนก็คือดูจอนั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์กันบ้างค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะเป็นอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะคะ ไมล์คันนี้ค่ะวิ่งไปเพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นได้รถมือแรกไมล์แท้นะคะ แล้วก็ส่วนดิจิตอลตรงนี้ค่ะ เขาจะควบคุมจากวงพวงมาลัยของเรานั่นเอง พวงมาลัยเราเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะคุมในส่วนของ media ส่วนขวามือเนี่ยจะคุมในส่วนของดิจิตอลตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เซตแรงดันลมยางนะคะ ระบบ Driver Alert ต่างๆ หรือจะเอาไว้เรียกดูพวกแบบ ประวัติ service ที่ถึงระยะจะ maintenance หรือยังกี่กิโลวันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะดูจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็คุมจากตรงนี้นั่นเอง ก็จะมีแจ้งเตือนเราเมื่อถึงระยะที่จะต้องเข้า maintenance นั่นเองนะคะ พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ Servotronic นะคะ น้ำหนักเบาขับง่ายแปรผันตามความเร็วของรถค่ะ ทางด้านหลังของวงพวงมาลัยก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะคะ อยู่ทางด้านนี้ รถค่ะ เขาจะมี rain sensor มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนซ้ายมือนะก็จะมีก้านไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มี cruise control ค่ะ ตัวพวงมาลัยสามารถปรับตำแหน่งได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะใช้การปรับมือนะคะ อยู่ทางด้านนี้ มาดูจอล่างกันบ้างค่ะ จอตรงนี้นะคะ เจ้าของเก่าไปเปลี่ยนมาเป็นจอ Android แล้วขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็นจอ Touchscreen สามารถที่จะเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะคะ และสำหรับใครที่ใช้ระบบนำทางนะ ก็จะเชื่อมกับ Google Map ให้เลยแบบนี้นะคะ แชร์จากอินเทอร์เน็ตในรถนั่นเองค่ะ มาใช้งานได้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กล้องหลังค่ะ เดี๋ยวเซลองเข้าให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าเกิดเป็นกล้องเดิมจากโรงงานเนี่ย จะไม่ใช่ภาพที่โชว์แบบนี้นะ อันนี้คือเป็นกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัว เขาจะมีระบบเป็นรูปกราฟิกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเล่นกะระยะ มีเสียงนะคะ คอยแจ้งเตือนเราทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ภาพถือว่าคมชัดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย ระบบแอร์เขาจะเป็นแอร์แยกโซนนะคะ ซ้ายขวา พัดลมใช้งานร่วมกันมีปุ่ม sync มาให้ สามารถเลือกทิศทางลมได้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ ระบบ park sensor มาให้นะคะ นี่แบบนี้ ภาพกราฟิกที่เคยบอกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเสียงแจ้งเตือนนะคะ มีเส้นคอยกะระยะมาให้ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบนะคะ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องนะคะ ที่วางของมีมาให้นะคะ ทั้งสามชั้นเลยแบบนี้ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีช่องเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์มาให้หนึ่งช่อง สวิตช์ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะคะ กระจกกั้นกลางนะคะ เพื่อคงความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะเป็นกระจกแบบออโต้แบบนี้แล้ว
นี่นะคะ อ่าเวลาที่เราแบบอยากจะคุยธุระอะไรไม่อยากให้คนขับได้ยินน่ะก็สามารถที่จะปิดได้นะคะ แบบนี้คือจะสั่งจากด้านหน้าก็ได้ หรือจะกดจากด้านหลังหรือ Tablet ก็ได้นะคะ ต่อมาในส่วนของระบบเกียร์เขานะคะ จะเป็นเกียร์แบบ ดี เอส จี คลัตช์คู่แบบ เจ็ด speed ค่ะ ช่องทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวเบรกมือนะคะ แบบนี้มาให้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างค่ะ มาค่ะเซพามาชมในส่วนของไฮไลท์ของ Volkswagen Caravelle กันเลยนะคะ นี่นะคะ ความสวยงามของเขานะคะหรูหรา Luxury สุดๆนะคะ มาในข้างเนี่ยมีไฟนะคะส่องสว่างให้กับเราในตอนกลางคืนด้วย พามาชมตัวเบาะของเขากันเลยค่ะ ขออนุญาตปิดก่อนเนาะ เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะทรงแบบ captain seat ค่ะ ในส่วนของตอนที่สองนะคะ เป็นเบาะหนังดาโคต้าสีกับลายจะเป็นแบบเดียวทางด้านหน้าเลยค่ะ หัวหมอนนะคะ ปั๊มสัญลักษณ์Thaiyarnyonไว้แบบนี้ ตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้สิบทิศทางด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับที่รองน่องด้วยเดี๋ยวใส่ปรับให้ดูนะ ก็เดินหน้าถอยหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเนาะพนักพิงนะคะ ปรับไฟฟ้าเอนนอนได้นะคะ ใช้เดินทางตามต่างจังหวัดเนี่ยสามารถนอนไปได้แบบยาวๆเลยค่ะ ที่เท้าแขนนะคะมีมาให้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ตัวรองเท้าของเขานะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ step การทำงานเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าโอเคแหละ ถือว่าไม่ต้องมีไอตัวมารองเท้าเกะกะอยู่ด้านหน้านะ ก็จะคือครบในตัวเดียวเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เปิดให้สุดก่อนนะ พอถึงจังหวะของเขานะคะ เราก็ปรับยื่นแบบนี้ได้เลย นี่นะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางเท้าได้นั่นเองค่ะสำหรับคนตัวสูงนะคะ สบายมากนอนไปได้เลยนะ เดินทางไกลๆนะคะ นี่แบบนี้แล้วไม่ใช่เบาะที่แบบอยู่ดีๆอยากจะหยิบเบาะอะไรก็หยิบมาใส่นะ เพราะว่าเบาะตัวนี้ค่ะ เขาถูกคิดค้นและพัฒนามาอย่างดีแล้วนะคะ ตามออกแบบเนี่ยตามหลักสรีรศาสตร์เลย แล้วก็ได้รับการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยในระดับ เอ็ม วัน นะคะ ซึ่งเป็นระดับความปลอดภัยที่สูงที่สุดของมาตรฐานยุโรปเลยค่ะ ซึ่งสถาบันที่ทดสอบเนี่ยก็เป็นมาตรฐานทูบนะคะ ที่เป็นบริษัทชั้นนำของโลกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็อุ่นใจได้เลยนะว่าแบบขึ้นรถ Volkswagen Caravelle มาแล้ว นอกจากความแข็งแรงของบอดี้ด้านนอกแล้วนะคะ ความปลอดภัยภายในนะคะ ในส่วนของเบาะโดยสารเนี่ยก็มีมาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมานะคะ พามาชมเบาะตอนหลังกันบ้างค่ะ ก็จะนั่งได้สามที่นั่งด้วยกันนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่งเลย เวลาที่จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยจะเป็นโยกมือนะคะ ปรับจากทางด้านหลัง ส่วนถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นส่วนพนักพิงนะคะ ที่สามารถปรับได้จากทางด้านหน้าได้นะคะ จากสวิตช์ทางด้านนี้นั่นเองนะคะ นี่นะ ก็จะมี
แยกกันอิสระเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะ ในอัตราส่วน สี่สิบ นะคะ ส่วนคู่นี้ค่ะ เขาจะปรับพร้อมกันในอัตราส่วน หกสิบ นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะ นี่นะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะ และนอกจากจะปรับจากทางด้านนี้ได้แล้วนะคะ เขาก็ยังสามารถที่จะปรับจากทางตรงเท้าแขนได้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกนั่นเองไม่ต้องแบบก้มบ่อยๆนะคะ นี่นะคะ ปุ่มทางด้านนี้ ฝั่งนี้ก็จะปรับเบาะตัวนี้นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะปรับเบาะคู่นี้นะคะ อ่า แบบนี้เลย เขาจะลงคู่กันไปเลยพร้อมกันแบบนี้นะคะ อ่า ปึ๊บ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำค่ะ มีมาให้นะ นี่นะคะ กดออกมาแบบนี้วางได้สองตำแหน่งด้วยกันค่ะ แล้วเวลาปิดก็ดันเข้าไป นี่นะคะ ปึ๊บค่ะ ด้านข้างนะ ก็จะมีม่านข้างมาด้วยค่ะ มีมาทั้งตอนหลังนะคะ แล้วก็ตอนกลางเลยนะคะ จะเป็นแบบใช้มือนะคะ บังเพิ่มเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้นะ ตัวระบบแอร์เขาจะเป็นแอร์ราวนะคะ เย็นฉ่ำนะคะ เย็นทั่วถึงไม่ว่าจะนั่งตอนสองตอนสามก็คือเย็นเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะมีช่องแอร์แยกอิสระเลย ไฟตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ อิสระนะคะ ของใครของมันเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะ อ๋อ เบาะโดยสารตอนหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางเท้ามาให้เราด้วยนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ไฟนะคะ ไม่ทราบ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ จะพยายามให้เห็นนะ สวิตช์ไฟตรงนี้ค่ะ จะสามารถเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ สิบสอง โวลต์ได้ แล้วก็จะมีปลั๊กคล้ายๆปลั๊กสามตา ก่อนที่เราจะใช้งานอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราเปิดสวิตช์แล้วแบบว่าจะใช้ได้เลยนะ เราต้องไปกดปุ่มจากทางแผงควบคุมด้านหน้าก่อนนะคะ ถึงจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะคะ ก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในตัวที่ หกสิบเก้า รุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวที่ระบบ Entertainment ต่างๆ แล้วก็ Partition ต่างๆ ในรถเนี่ย เราจะสั่งงานผ่านแท็บเล็ตตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ แท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ที่จะควบคุมผ่าน ตัวแอปพลิเคชันของThaiyarnyonค่ะ เดี๋ยวเซจะทำให้ดูนะ เพื่อความเห็นที่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเซจะ ลงไปปรับให้ดูว่ามาทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ ขออนุญาตแบบนี้เลย นี่นะ อ่า แท็บเล็ตตัวนี้ค่ะ อันนี้แนะนำก่อนสำหรับใครที่ใช้ T หกสิบเก้า แล้วยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์แนะนำให้ไปอัปเดตที่ศูนย์นะ เพราะว่ามันจะเสถียรมากขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้คันนี้เนี่ยได้ทำการอัปเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถสั่งการทีวีนะคะ แล้วก็ มีตัวกระจกกั้นกลางที่สามารถปรับขึ้นลงได้ เดี๋ยวจะลองเอาขึ้นให้ดูนะ อันนี้จะกดขึ้นนะคะ อ่า นี่นะคะ แบบนี้เลย คือไม่ต้องรอให้คนขับเนี่ยเขาปรับให้เรานะ เราก็สามารถสั่งงานได้เอง หรือเวลาที่เราจะเอาลงนะคะใส่กดลงก่อน ปึ๊บ นี่นะคะ อ่า ใช้งานได้ตามปกตินะ ส่วนไฟนะคะ ambient light นะคะ สังเกตตรงช่องตรงข้างเบาะนะมันเป็น ambient light ที่สามารถปรับความสว่างได้สามระดับด้วยกัน อันนี้ระดับหนึ่งนะคะ สอง สาม กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปิดไฟนั่นเองนะคะ ส่วน roof light นะคะ ก็จะอยู่ทางมือจับตรงราวหลังคานะคะ ก็จะปรับได้สามระดับเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไซลองกดให้ดูนะคะ ปึ๊บ หนึ่งนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ สว่างไม่มาก กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอง สาม นะคะ สว่างสุดแล้ว แล้วก็จะเป็นการ ดับนั่นเองนะคะ แบบนี้ ส่วนทีวีค่ะ ก็สามารถที่จะเอาขึ้นลงได้จากทางด้านนี้ นี่นะคะ
มาการฆ่าเนื้อมากินมาทำเป็นเสื้อผ้ามาทำเป็นของ
อ่า เดี๋ยวพามาชมตรงนี้กันบ้าง
ใช้แล้วก็หนังน้องเนี่ยขนน้องก็ต้องใช้มาเป็น
อันนี้นะคะเราก็สามารถที่จะดู
ขนของตกแต่ง
YouTube ได้นะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเล่นพวกนี่นะ Netflix นะคะ Disney Hotstar YouTube Spotify JOOX ต่างๆ เนี่ยได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะ search นะ เราก็สามารถ search ใน YouTube ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะแชร์จอนะขึ้นไปที่
We prepared some
ทีวีของเราแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ สะดวกมาก
and then we should give it to
ก็จะดู สมมติจะเปลี่ยนเป็น The Wall Song นี่นะคะ ง่ายแบบนี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราอ่ะควรที่จะใช้อินเทอร์เน็ตที่แบบความเร็วสูงๆนะ เพื่อการดูที่แบบไม่กระตุกนั่นเองนะคะ ส่วนทีวีนะคะ ช่องดิจิตอลต่างๆเนี่ย เราก็กดมาที่Thaiyarnyon ทีวีแบบนี้ค่ะ กดมาปุ๊บค่ะ ก็ สามารถที่จะเลือกนะคะ เราเลือกไปที่ Live ที วี นะคะ ซ้ายสุด แล้วก็กดโอเค เขาก็จะมีช่องนะมาให้เราเลือก อันนี้เลือกเป็น จี เอ็ม เอ็ม ไว้ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่องต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สามารถที่จะคุมเปลี่ยนช่อง จากตัว แท็บเล็ตได้ทั้งหมดเลยค่ะ ระบบเขาจะหน่วงนิดนึงนะ แต่ว่าก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ
เพราะว่าคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดบางทีเดินไปเหยียบเท้าใครเข้า
นี่แบบนี้
ไม่แต่สงสัยพี่ท่านเขาจะไม่ได้พกเงินสดมา
อ่า volume นะคะ เวลาที่เราจะใช้จอทีวีเนี่ย เราก็กดจากตรงนี้เพิ่มเสียง
ที่ว่าอ่าหลวงปู่
แล้วก็ลดเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากนะคะ
แต่องค์นี้พิเศษหน่อย
แล้วก็ตัวไหนอีกหน้าที่ต้องบอก ก็คือระบบฟอกอากาศนะคะ ก็จะมีมาให้ในรถแล้ว ตรงนี้มีช่องเก็บของได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งาน Tablet แล้วจะเอาชาร์จในรถอ่ะ ก็สามารถที่จะเสียบตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อทำการชาร์จนะ แต่ว่าจะแนะนำว่าชาร์จในรถอ่ะมันจะช้า ถ้าเราต้องการที่แบบจะชาร์จไวๆ แล้วก็ออกไปชาร์จที่แบบบ้านนะคะ ไฟบ้านปกติได้เลย อันนี้ก็คือจะไวกว่านั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ใส่ iPad ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อกับ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่คลิปใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ หรืออยากจะมาชมรถตัวจริงนะ เต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ Autozone สอง ค่ะ อยู่ล็อก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์สังเกตที่ตอม่อตรงกลางก็ได้ค่ะ ตอม่อที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ ถ้าจะเข้ามารบกวนนัดล่วงหน้านิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะไซก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ